วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินข้าวนะคะ ที่ร้านจีนกันค่ะ วันนี้วันเกิดเพื่อนนะคะสองสาวนะคะ คนหนึ่งเกิดแล้วอีกคนหนึ่ง อ่าก็เกิดวันนี้แหละนะคะ ก็เลย อ่าแวะมาทานข้าวกันนะคะ อันนี้ก็คือร้านพาโกด้านะคะ ร้านพาโกด้านะคะ ก็มาชมบรรยากาศนะคะ เพื่อนๆจ้านะคะ อันนี้นะคะตอนนี้นะคะ ร้านพาโกด้าเขาเปิดตอนนี้ สิบเจ็ดโมงนะคะ ก็คือ ห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เขาจะเปิดเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะคะ นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสถานที่รอบๆด้านนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราก็รออยู่แป๊บหนึ่งนะคะ กอดเสาค่ะ กอดเสาแก้อุ่นนะคะ กอดเสาค่ะ แก้อุ่น โอ้ Ist kalt. โอ้หนาวค่ะ ปลาตายค่ะ ปลาตาย ปลาตาย ตอนนี้เรากำลังจะแจ้งนะคะ